สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าของนำลูกรักไปฝากไว้ที่โรงแรมสุนัขพอไปรับกลับบ้านดันไม่ยอมกลับเรื่องราวที่ทางเพจ Facebook Ryujin Story Home ได้เผยรายยาวลงในกลุ่ม See Again I Like Husky คนรักไซบีเรียนฮัสกี้ Original เกี่ยวกับประสบการณ์การฝากลูกสุนัขที่โรงแรมสุนัขแห่งหนึ่งเมื่อเห็นภาพในกล้องวงจรปิดถึงกับต้องตกใจไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ประสบการณ์ฝากลูกไว้ที่โรงแรมสุนัขนี่คือภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดที่ทางโรงแรมจะให้เราดูได้ตลอดเวลาพอเปิดไปถึงกับตกกระจายไม่ใช่ลูกโดนขืนใจแต่อย่างใดแต่คือพี่ผู้หญิงป้อนอาหารเม็ดให้นอนกินทีละเม็ดส่วนพี่ผู้ชายนั่งเกาไข่ให้เพิ่มความเพลิดเพลินในการนอนกินได้อย่างดีเยี่ยมปรพอวันที่ไปรับกลับบ้านไม่ยอมกลับจะไปเล่นกับพี่เขาต่ออีกคาดว่าเพราะการเกาไข่ที่นุ่มนวลของพี่เขาครับและหลังกลับมาบ้านแล้วถึงเวลากินข้าวก็กลายเป็นเราที่ต้องเกาไข่ให้ลูกนอนกินข้าวครับอองตองเข้ารับการเกาไข่เข้าพักที่โรงแรมเพชรวิวครับซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตคนรักสุนัขเข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นจำนวนมากต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันชื่นชมในความใส่ใจและบริการต่างถามหาพิกัดของโรงแรมสุนัขแห่งนี้เพื่อหวังจะไปอุดหนุนใช้บริการกันบ้างท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ